สบายดีพี่น้องพ่อๆกับบ่าวแขกอีกเนี่ยเนาะตอนเช้าๆพี่น้อง เจนี่โนนเพิ่นโทรมาว่า มาเล่นเด้อคันจะกินต้มอึ่งหรือว่าแมงจุดจี้เพิ่นไปกลัวแมงจุดจี้ถาบ่าวแขก ไปเบิ่งน้ำกันเลยอุ้ยพี่น้องดอกไม้คืองามแท้ดอกคูณเด่น แคมของหมูบ่าวแขก ดอกไม้ ธรรมชาติเนาะ ออกปีละครั้งเท่านั้นพี่น้อง งามงามดอกคูณเจ้าค่ะ หน้าคอกหมู ท่านไปบ่แขกกับสิเมื่อบ้านเจนี่โนนเลยสิเลยเมื่อเอาห้ำอยู่บ้าน บ้านแม่บ่แขกเนาะ มางามแท้สิเอาเมื่อผักเจนี่โนนก็ มันเห็นดอกไม้จนนั้นมากาพื้นนี่แหละ ลงมาหาเจนี่โนนได้ยิน แม่เฒ่าเพิ่นอยู่เฮือนนะว่าเพิ่นลงมาหาขวดจุดจี้ได้อยู่บ่เฮ้ยจุดจี้นะ
เออได้
โอ้ยมางามแท้เบิ่งนี่นะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ว่าจะ
สบายดีนะมือน่ะมีแป้งมีจกหำบ่
อ้าว
ห้วย
เมื่อกันจะจับเสียมสบายดีพี่น้องพอจะจี้เด้อ
สบายดีงามๆเนี่ยค่ะคุณแอด
อืม
ร้านนันทิดาสบายดีค่ะ มาขวดจุดจี้แต่เช้าผู้เฮ้ย
เดี๋ยวเช้าผมเฮ้ย
โอ้เขาว่าพื้นจุดจี้นะเออได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง เก่งเส้นหน่อไม้จักว่าข้าเคยไปหาหน่อไม้ในชวนเธอนี่มีบ่จัง
แม่น เที่ยวชวนเองนั่นแหละ
อืม ได้อยู่
บ่เห็นเฮ้ย
บ่เห็นบ่ ปั๊บไปหาหน่อไม้แค่นั้นกูอยากกินแกงหน่อไม้พ้นตกเลยพ้นหน่อไม้ออกบ่จักเจ้
แม่ ไป กรอบเฮ้ยถ้าว่าคันกรอบมันเคี้ยวมันต้องออก
แม่นได้เนาะเฮ้ยดินทรายมันออกแล้วแล้ว
อันย่างเอาไว้ในเอียดกูเมื่อย
เออหน้าก็ลงมาเพิ่นลงมายังแย่คำมดแดงบ่เห็นมันสาวนะ
สวัสดีสวัสดี
สบายดีค่ะคุณ
สวัสดี
เออ
อยู่ดีมีแห้ง
หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะป๊าบเจนี่โน่นน่ะใกล้เกือบจนสูงพี่น้อง เฮ้ยหาหน่อไม้มันสิได้ยีบอลนี่นะเนี่ยมันยุดเขาแล้วมันเห็นเธอน่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ
กูจะ กูจะกันเปี้ยนเกิบด้วยเฮ้ย
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยนอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเฮ้ยเออใส่แบบนี้แหละมันจังบ่เหยียบน้ำมันบ่ซอดเจ้ คันแบบอื่นมัน <laughs> โอ้ยงามได้ดอกคูณกูก็อยากใส่เด้อเฮ้ย
ตามธรรมชาตินะ
อืมสวยแบบเลิศเลยนะคะ
เลิศเลอเลิศเลอ
แล้วว่าเขียวออกนะแค่
นะ
อลีบอก
น้ำไว้น้ำน้ำ
คือบอกไปจับอึ่งนะคะคุณเจ้
ฝ่ายอยู่เมื่อคืนนี่
ได้อยู่บ่แค่
ได้อึ้งทิพย์กระตุก
แล้วสิแกงเส้นน้ำไม้แค่นั้นน่ะนะ หรือว่าเธอเอาไปขายแล้วมาจากตลาดมันนี่นะ
บ่ บ่ได้ไปทาท้ายซ้ำเมื่อคืนนี่นะ บ่ได้หายังว่าคนบุกจี้กับพี่น้องกับสมา
อืมอืมเป็นตามากลีได้คุยนี่นะ
ตะกี้นะเฮ้ย ตะกี้นะคุณกูนะจะชื่อบ่ชื่ออันเป็นยังน้อยนะไปเลยเขาเขาเสียบไม้ไว้เลยเฮ้ย กับบริก้นเลยเฮ้ย จ่ายชื่อ
เป็นยังเสียมาไปเห็น
ยานเฮ้ยเขาเสียบไม้ไว้เพิ่นว่าเพิ่นไม้ไว้
อืม
ยิบ
พวกเราเจ้นะผิวค้ำเนาะ
ยิบ เพราะว่า
เจ้นะซื้อนางห้อยเด้อนี่นะถ้าแอดกับนางอันนี้นะนางห้อยพักกันซ่าซ่าเฮ็ดหยังก็ได้บ่ทันมกทันใจ
แต่เข้าเฮ้ยแต่เข้ามันโอ้ยบุก
เห็นบ่เฮ้ยเออเด่นน่ะแนงมันน่ะเห็นอยู่บ่เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยแนงมันหลายเด้นอน
แม่ก็ได้มาถึงกอได้ค่ะเฮ้ย
นี่นี่นี่ นั่นฮักเอาดิน่ะ สิได้แกงมาใหม่กับบัดนี้ละ ไม่คันกอกับบ่หามา
มาเลย
เลงหลายนะชิมเจ้า
พูนผู้แรงมันทั้งคืน มันบ่พวกพวกอยู่สิชอบเบิ้ง
เชาะมึงดู
ชอบมันก็เฮ้ย
เชาะที่มีบ่ผลของกระตุกเอาแนงมันนั่น
แรงมันจะบอก แรงมันบอก นั่นผู้มือยาวนั่น เฮ็ดอะไรมือกูยาวบ่แม่นมืออีน่า เอออีแอดนี่ฉลาดแท้มึงนี่ เฮ็ดได้ก็ฉลาดกว่ากู บ้า คนแบบอีแอด
อีแอดแต่ว่ามันอ่านกับมันใส่หัวเด้อเฮ้ย
ใส่หัวเด้ออีแอดเด้อ
มันว่ามันมือบ่ยาวมันจกบ่ถึงมันจะน้ำกอ
เออ
มีแต่มึงนั่นแหละโง่มัน
ใส่หัวขนาดเด้อแม่น คุณพ่อมันจากไหนมาจำกู อีแอดนี่ หัวกูกับเด้อ
แขกมาหาหน้าไม้เลยมันนี่เพลก็เอิ้นแต่เจ้เลย
แม่น อืม
เจ้แขกก็แต่งตัวสุดเย็กซะมื้อนี้นะให้มันเป็นเจ้ซะ
อืมทำมันเป็นที่ซะ
สิมาหาหน่อไม้มื้อนี้นะ
มันก็เขาอันนี้เลย
สวยบักคะ มื้อนี้น่ะเจ้แขกแต่งสวยสุดสิมือเลยนะคะ ตั้งแต่บ่มีอัน บ่มีเครื่องแต่งหน้านะคะ
แม่น ก็แต่งชุดชุดชุด
โอ้ เฮ้ย
เออ
หน้ามันคือลายเส้นละไม้เธอน่ะ
จ๋าเคยนำไม้ก่อไม้เฮ้ย กูห้องก็ปลูกว่างมันท่านได้เฮิงได้เฮย เออ โทษกันแล้วเคยก่อก็ไม่ได้เอามา
หาไวๆ
เอาไว้ไว้เงี้ย
มันจะติดพ่อแก่งนะ
เอาพ่อนะ อืม
ฉันน่ะเป็นผู้ถือคุนะคะ
เมื่อกับพ่อแก่งอยู่ดอกแถวอันสวนแถวเทียนกระลายก่ออยู่
เออน้ำไม้เลี้ยงน้องเธอกับมี่บ่นอน
มี
อืมฮะ
ลายก่ออยู่ดอก
เออเดี๋ยวนะเฮ้ยแต่ปูดมันนั่นนั่นนั่น
ก่อของ
แต่เต้ามันนะเฮ้ย
ก่อของเฮาก่อของเฮาก็ได้
ใช่เฮ้ย มาเบิ้ง
แม่นบ่ร้อย
อืม
เออ
นี่มดพ่อแก่งอยู่ดอกขั้นชอบแก่งแล้วไม่ให้
แกงละไม้ใส่จุดจี
ปุ
แล้วก็ใส่อึ่งน้ำจ้า
ยชาม
อืม
สามเจนี่คือมางามแท้
โอ้
ไผงามกว่ากันน้อง
ใจจ้าลูก ใจละล่ะ
ไผงามกว่ากันน้อง
พนักงานประกาศนะไอ้เบิ้ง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 
สามเจนี่ว่ามาบ่ต้องย่านให้ไผงาม
ยันให้พนักงาน
เจแขก
โอ๊ยขอบคุณค่ะ สวยจริงๆค่ะเจ๊แขกเนี่ย
น้อยใจจริงๆจ้ะ
อาคุณกอไม่แล้วไม่ค่อยว่าน้อยใจกัน
จะมันน้อยใจดิร้านเช้าก็จะเป็นว่าบ่ย่องบ่ย่องย่องแต่ อืมบ่ย่อง
งามเบิดหั่นแหละ
งามหมดบ่
อืม
เออ
ใจละลาย
ขันเจ้าขึ้นกลางกอละไม้จากสิ่งแห่งงามเนาะนอนลานเนาะ
<laughs>
โอ้
อืม
ยเอาอีสักทีฉันเขินนะคะ
แน่เซ็ต
เขินค่ะ
เข้าไปพูดเลยเฮ้ย
ฉันเขินนะคะ ฉันเขินอย่างฉันสวยฉันเขินค่ะ
เข้าไปพูดแล้ว
ไม่รู้เป็นอะไรคนมันสวยทำยังไงก็สวยค่ะ ตายแล้วนะเฮ้ยฉันฉันนานะ ร้านเนี่ยฉันเคยไปขึ้นต้นไม้เด้
เขาย่องน้อยแน่บ่ไร ย่องแน่บ่ไรขึ้นนกคนวอพี่น้องเอ้ยขันน้อยเลยตกแซม
พี่นางร้านสาวย่องวลกาความสวยของนางธรรมดานะคะ
โอ้
นางขึ้นต้นไม้ค่ะแอคแค่
ย อาจจะเป็นกูอิจฉาอีร้อยเบิ่งคักอยู่บ่เบิ่งได้หุ่นนี่นะ มึงเบิ่งคักแล้วบ่
เฮ้ยเกิดชน
โอ้ยโอ้ยตายตายเฮ้ยนี่นี่
ตกพี่นางไปหาหน่อไม้ก่อนนะคะโอ้ยกอตะโปงสมุนมันละค่ะ
ได้เบิ่งคักอยู่บ่ ฮะ เบิ่งคักอยู่บ่
เบิ่งคักอยู่งามเบิดสามคนนั่นแล้ว
แม่โอ้ยคะแนนนั่นอยู่แล้วเออ
นี่นั่นบ๊อบกูคอไส้เนี่ยได้พอกูก็อยากงาม
อ่ะอ่ะใช่มึงดู อืม นี่เสียมกูดิ
โอ้ย โอ้ย สวยไหมคะ
สวยจ้ะ นี่
หาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยมาหาเหล่นหาหัวบริแกงดอกหน่อไม้นี่นะ
แม่น
คนละเจนี่โนน
เป็นงาม
สวนพกาหน่อไม้บะออกค่ะ
แม่น
จะขึ้นไปหาอยู่เทิงอีกพี่น้องหน่อไม้นะบ่ธรรมดา
ลุงแขกกระตามันชมนะจะซื้อให้เฮาได้
ถือก็ได้สิเป็นย่างมดแดง
จะหมดเด็ก
ร่องเพลงในก็เจ้
ลองเพลงบ่
สร้างบรรยากาศในมืดครึ้มเนี่ยนี่
อ่ะ แต่งกับเขาเถิดน้อง ผู้คองคงดูชมกัน ชมกับแม่ไม่นั้น
โอ้ยบ่ม่วนพี่น้องบ่ม่วน
จะให้ลูกนั้น
ปิดบ่ม่วน
ได้แทนคนดี
ไปเอาไม้ก้อนนี่แหละกระทือขึ้นล่องเลยเฮ้ยมีไม้อยู่นี่ เจนี่นอนมาหาอยู่ลุมมันบ่มีแต่สิขึ้นหาอยู่เทิงอยู่สวนเพิ่น มี อันหน่อไม้เลี้ยงน้องค่ะ บาดนี้ ป้าเจ๊แขกที่ร้องเพลงให้ฟังนะคะ
เรียนนี่โน่นก็ชิลองน้ำชะเออก็
เพลงยังป้าแขกที่เบิ้งอันในมือถือนี่แหละเจ๊แขกก็ได้ จ้ว หาใหญ่
เอ้ย
ดังไกลท่วมให้ท่วมนา นี่ผลดีกว่าเคย เอ้ยลิ้นทงนา งอดป่าหญ้าคา นา มือทางไป สันไหลป่าใหญ่ป่าน้อย จอยลอยลิ้นมวนใจ ป่าใหญ่ โอ้ยบ่ได้เฮ้ย โนนมึงร้องในบ่โนน มึงร้องเพลงหยัง
โลโลพักต่อโบราณที่ดำพี่น้องเนาะ งานเทศกาลมาแค่ปีกว่าๆในหน้า
ครับ
กัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมันที่ ที่
เราเป็นสมัครปัญญาเนาะ
สู้ เรียงเชื่อมกัน อธิษฐานจากมันที่โลก ที่มีสองควันให้มาเป็นบุ
เอา
เป็นนาเป็นปลาคม
เออจะฝากก่อนเถอะเอาเถอะเอา
ที่ผูกโบให้น้อง
เป็นหมอลำ
จะมองว่าช่วย
จะพาป่าให้ป่าซะแน่
คน ไม่หัน
ฉันอยากเต้นอยู่ต้นคู
มาเลี้ยวเกี่ยวของที่ผูกใจน้องเป็นโบราณสีดำลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าออกพรรษาปีนี้จะขอนอนแต่งงานขึ้นอยู่บ้านคืนนำเอาบทจำเนียงจำนวน
เอาให้ซื้อแน่
ฉันมาสีหน้าไม่กอง
เนี่ยประมาณผิดจืด
สัญญาไม่เป็นสัญญา สำหรับมามันดอกพักทอง ใบนั้น
เฮ้ยฮะกูตก
เออ เฮ็ดได้ดี จะมาได้เนาะ
คือไปเบิ้งหาหน่อไม้อยู่เทิงเด้อพี่น้องเด้อ
เมียน
ผลแนงหน่อไม้นี่นะก่อนหน่อไม้เลี้ยงน้องเจ้าค่ะ ก่อของคุณ คุณละสาวโลนเจ้าค่ะ สวยจริงๆเจ้าค่ะ โอ้ยมีแต่หน่อไม้ สิพ่อแกงกับบันนี้ละ ใช้อีกแหนงมันนะ
หาเบิงหาเบิง
บ่พ่อกับปลาอยู่สวนอัน นี่นวลอีก
เจนี่นวล
นวลเนาะ
อือ
เบิดแล้วนอบ่มีซ้ำเอ้า
นอมันยาหงมาตัดเอามือซื่นว่านี่
อีลีบ่ลอย ถ้าเราไปเฮ็ดหยัง
ตัดเอาไปเก่งเฮ้ย
อืม ปิดก่อนพี่น้องบักใหญ่นึงบัดนี้บัก เจ้แขกเห็นแล้วหน่อไม้สิบ่ออมมือ จับเอาฮอด อิหยังมันนี่ ได้แล้วพี่น้องบักใหญ่นึง เอาเจเอส ก็มาส้มสวนเจนิโนนเด้อว่าเพิ่นมีอีหยังเพิ่นน่ะดูปลูกดูพังเด้อค่ะโอ้ผักคากันนี้สิใส่ผักคานี่
อืมค่ะ
แกงผักคาเอ้ย
บักเอื้อบักเอื้อกันนี่เฮ้ย บักเอื้อหมักนี่กันนี่อยู่
เออกะใส่ในเด้อแกงละไม้มื้อนี้นะ
แม่
มึงอย่าขี้เลยเด้อมึงจะเมียนเตะไปขายนะบ่
เออ บ้าผมไม่ได้ขี้ไปใจเลือดแก่
เออแกงกินแซ่บๆบ่ในเด้อสิบบาทนะ
แม่ ไม่เรียนนะไม่กับพี่น้อง
งามเด้อพี่น้องละไม้เดี๋ยวมันนี่
อุ้ยได้แต่น้อย
ขอบคุณนี่
ใหญ่เนาะพี่น้อง
หมักพริกเป็นมันไปใช่หมักพริกล้อ
เนาะ โอ้ฉันพ่อแล้วฉันสิเอาบ่ให้ย่างรถบัดนี้นะถ้าจะแพงกันแล้วแต่
บังดูตา
หมุนเข้าไปเฮ้ย
พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่พี่น้อง
เอา
แนงมาใหม่เนี่ยคือมาออกกระดอกกระเดี่ยเท่นี่คะ
เอาอย่างเงี้ย
ปลูกละลายนะกว่ามึงก็ได้
เออกูเดือนหกก่อนกูจะเอาลาย
ลายบ่เฮ้ย
กูจะเอาอันนั้นกูจะลิลิลินี่ จะลิออกไปทางลายยังวะ
อุ้ยเด้อพี่น้องมาพ่อแล้วบ่ได้ยั่งพ่ออ่าน
ไม่
อืมเอาบ่ให้ย่างรถนะ
มึงได้จื้นทางนั้นไปหามึงได้จื้นทางนั้นจื้น มันก่อง่ายทางนั้น
ไม่ใช่นอมันบ่มีบ่
เนาะ
มาที่นี่คือ
หึ
มันยังเป็นแน่
บ่เห็นมีแต่แหน่งเด้อพี่น้อง
ไม่ใช่แนงนี่
อือ
ฉันเลยอยากกินเนาะโอ๊ยฉันเหยียบยังแตกรวบรวบมาเล่น
มักเล่นนะเด้อ
แตกมาเกือบจนชูฉันเฮ็ด
เออคนนี่เนาะ
ท่านี้บอกโอ้ย ไม่จะไปซื้อมาตื้มอีกบ้านทำไม โอ๊ตพลมาแล้วพี่น้องเจนี่โนนสิบริหดสวนดอกบัดนี้ น้อมันกระบอกบ่โฮย
มองหามันที่มันจะ
ขี้ขี้ขนาดมึงน่ะ
หาบ่
นี่ใส่
นั่นแนงมันน่ะฮักเอาแม่น่ะ
ตัวนี้บ่ร้อย
เออ
ตาดีเนาะเด็กน้อยเนาะ
ไปเบิ้งนักยื่นไปเข้าไปเบิ้งรุดยื่นทางนั้นยื่น
ทางใด
ทางนั้นทางนั้นมึงคุณน้อยน่ะยื่น
เอาเสียมนี่
อ่ะ
ลืมเนาะ
พี่น้องบ้านในสวนเพิ่นกา มีผักซัมปีเนาะหมักพริกหมักเตียวก็มีหมดมันน่ะคนดูอี อีเจนี่นอนนี่นะ หาเบิ่งผักทองกันเด้อ
เอาเดี๋ยวเฮ้ยหน่วยมานะครับไปคูณนะเฮ้ย
หมักอื้อ
เออทำไปคูณนะเห็น
ไปใส่แกงละไม้ค่ะ แกงก็ใส่อึ่งด้วยค่ะ เสียงยายโลนห้องกากากอยู่ป้าผู้ไม่เขาข่มขืนแล้วล่ะบ่โฮยฮะแล้วไปแย่ไข่บดแดงอยู่ป้าผู้โอ้เสียงแล้วล่ะช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ในป่า
ไปไปเจิญ
ว่าเล่นซื่อๆนะพี่น้องจังเราห้องอย่างเงี้ยโอเคก็ว่าตลกของเขาหน้าภาคเนี่ยพี่น้องห้องอีหยังสิพากันไปใส่อยู่ในสวนมักเตียวมักพริกนี่อย่าปากดังไรก็สิมาด่า
แม่น
มาแม่นเข้าคมคืนแล้วบ้าห้องกากากอยู่นะเออเสียงว่ามักอื้อน้อยพี่น้องนี่อ้าวรถนี่ทั้งเจ้นี่เอาเก็บเอาพักมันแบบนี้เฮ้ยเอาดอกมัน
เอาไม่ขึ้น
แกงแซ่บๆมันนี่อาจจะเลียศอกผู้เด้อเฮ้ยเลียมือผู้เบิ่งในพี่น้องน้ำไม้ก็ได้นิดเดียวนึงทำไมคิดถี่อย่างนี้คะอันนี้
ทำไมเธอสวยจัง
สวยค่ะวันนี้ฉันแค่นิดเดียวนึงนะคะถ้าฉันพกมันเยอะนี่สวยกว่านี้ค่ะสบายดีนะคะเร็วๆค่ะมาแต่เฉยค่ะเออไปยังมันหน่อยนะอืมเป็นอะไรเนี่ยลาน่ะฮะ
เป็นอะไรนั่งของมักอยู่
เศร้าแล้วอืมพี่น้องพี่น้องสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบ่าวแขกเนี่ยเด้อสมสวนเจนี่นอนเด้อค่ะนี่สวนหน่อไม้ค่ะนี่แต่ว่าหมักพริกหมักนาวกับบ่อึดเด้อค่ะเบิ่งนะค่ะขอบคุณค่ะ